ตลอดระยะเวลากว่า 2 ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชนต้องหยุดชะงักลง ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มคลี่คลายที่ดีขึ้น รัฐบาลจึงได้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าต่อไปได้ ล่าสุด ศบค ได้มีการปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมายังประเทศไทยได้สะดวกขึ้น มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นายยุทธศักดิ์สุปสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าททท.ได้มีการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการทั้งโรงแรมและบริษัททัวร์พร้อมคาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวในปีนี้จะสูงขึ้นถึง 160 ล้านคนครั้ง ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคาดว่าจะสูงถึง 7 ล้านคน
เราคงจะต้องมีมาตรการในการกระตุ้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไม่ว่าจะเป็นการขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือทัวร์เที่ยวไทยก็ดีนะครับส่วนต่างประเทศนะครับตั้งแต่เราผ่อนคลายมาตรการในการเข้าประเทศตั้งแต่1พฤษภาคมเป็นต้นมาตอนนี้ตัวเลขเราเคยสูงสุดประมาณ 12,000 13,000 นะครับช่วงตั้งแต่เราเปิดประเทศมาแต่ตอนนี้ตั้งแต่1พฤษภามาวันแรกก็ 19,000 เข้าไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เฉลี่ยอยู่ใกล้ๆวันละเกือบ 20,000 คน
ขณะที่ภาคเอกชนมองว่าการผ่อนคลายมาตรการของภาครัฐมีผลทำให้ความเชื่อมั่นปรับตัวดีขึ้น โดยนายธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังจะทยอยฟื้นตัวดีขึ้นตามการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ พร้อมคาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 250,000 ล้านบาทจากนักท่องเที่ยวอย่างน้อย 5 ล้านคนหลังจากนี้
สถานการณ์โอไมครอนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้มีการติดเชื้อรุนแรงเริ่มลดลงและเริ่มเปิดโรงเรียนบรรยากาศในเชิงผ่อนคลายเริ่มจะเกิดขึ้นจะเปิดธุรกิจบริการกลางคืนก็จะเป็นสัญญาณของการเตรียมเข้าสู่โรคประจำถิ่นพอโรงเรียนเปิดไม่มีปัญหาของโควิดธุรกิจธุรกรรมเดินได้ใกล้เคียงปกติเนี่ยอันนี้แหละครับมีลุ้นในเดือนมิถุนากรกฎาคมถ้าการท่องเที่ยวกลับมาโดดเด่นการผ่อนคลายเรื่องโควิดและทำให้ธุรกิจกลางคืนเนี่ยกลับมาคึกคักมันก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยพร้อมฟื้นในครึ่งปีหลังครับ
สัญญาณจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นและการผ่อนคลายมาตรการเหล่านี้มีส่วนทำให้ผู้ประกอบการที่มีเป้าหมายเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มทยอยกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งอย่างคึกคักซึ่งรวมไปถึงการจ้างงาน การบริโภค การผลิตสินค้าและการให้บริการที่จะกลับมาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้ย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยให้กลับมาฟื้นตัวได้ดีและเร็วขึ้นได้อย่างแน่นอน รินลดาสุขคนวิมลมานรายงาน